ในตอนนั้นนะครับก็จะเป็นการวางขายที่หน้าร้านที่วังน้ำเขียวฟาร์มเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศเลยแบบแวะเวียนเข้าไปแล้วก็ไปซื้อแล้วก็กลับบ้านไปแต่ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ สินค้าตัวนี้มันวิ่งดีมากๆจนเราตกใจก็คือแบบมีหลายคนโทรกลับมาว่าขอซื้อหน่อยขอเอาไปขายหน่อยจนบีบให้เราต้องแบบอ่ะ มันขายดีแล้วเราจะมาขายแต่หน้าร้านไม่ได้ละงั้นก็เปิดขายจริงจังเลยละกันทำระบบตัวแทนขึ้นมาจริงจังเลยละกันอะไรเงี้ยครับก็ตอนนั้นก็ทำให้เรามีตัวแทนหลายหลายร้อยเจ้าในแบบในประเทศเลย ตอนนั้นต้องพูดตามตรงครับว่าด้วยคุณภาพสินค้าเลยที่ลูกค้าบอกปากต่อปากอันนี้คือใจความสำคัญที่แบบทุกวันนี้ก็ยังได้สิ่งนี้กลับมาลูกค้าจะบอกต่อปากต่อปากให้กันเองทำให้เราไม่ต้องมีการตลาดเลยครับแล้วก็ผมเคยได้ยินแบบลูกค้าแบบเยอะมากพูดคำว่า ใช้ดีนะชอบมากๆเลยขาดไม่ได้เลยแต่หาซื้อยากมากๆมันก็เลยเป็น keyword ที่ทำให้ผมรู้สึกว่างั้นต้องทำอะไรบางอย่างแล้วกับสินค้าตัวนี้เพราะมันไม่เหมือนกับสินค้าทั่วไปที่แบบ ซื้อใช้เสร็จชอบบ้างไม่ชอบบ้างแต่อันนี้คือคน feedback มาว่าแบบชอบเยอะมากๆแล้วมันหาซื้อยากเราจะทิ้งโอกาสนี้ไปได้ยังไงอย่างเงี้ย6 ปีที่แล้วเนี่ยผมก็เลยเอาเข้าระบบพอเข้าระบบออนไลน์เนี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราไปยื่นขอเอกสารต่างๆจนขายของบนช่องทางแพลตฟอร์มได้อย่างถูกกฎหมายแล้วก็มีวางที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำแบบเยอะมากแล้วก็ร้านขายยาที่เป็น chain ร้านขายยาที่เป็นเจ้าของทำเองก็มีเราเยอะมากขึ้นครับ
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ